อันนี้นะครับเป็นรถ อ่าเดิมๆเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้รถแต่งอะไร ลูกค้ามาให้ดูถึงเรื่องว่า มันมีควันเนี่ยครับมันมีควันเมื่อกี้ลองเบิ้ลแล้ว มันมีควันควันไหล นะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูอีกทีหนึ่ง อาการเบื้องต้นคือเวลาเหยียบเร่งแล้วมีควัน มีควันออกมานะครับ เดี๋ยวยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวเรา ดูกันนะครับมาเดี๋ยวมาชี้แจงให้ฟังอีกที นี้นะครับจากคันที่ ที่เมื่อกี้มีปัญหานะครับเรื่อง เรื่องของควันดำนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่า รถกลับมาเป็นปกตินะครับไม่มีควันไหลแล้ว แล้วก็เวลาเบิ้ลนะครับก็เป็นปกติ มีนิดหน่อยอย่างนี้คือเป็นรถปกติของรถดีเซลนะครับเวลาเบิ้ลเครื่องแรงๆปัญหาเหรอครับปัญหาเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาอธิบายกัน ปัญหาเกิดจากหัวฉีดนะครับ เนี่ยหัวฉีดเนี่ยนะครับ ปลายมันรูมันใหญ่ นะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงชำรุดแต่รูมันใหญ่ผิดปกติ ทำให้ น้ำมันอ่ะมันจุดระเบิดไม่ได้พอจุดระเบิดไม่ได้ก็เกิดควันเกิดรถอืดเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาหัวฉีดนะครับใน ดีแม็ค หนึ่งจุดเก้า นะครับก็จบได้ดีนะครับก็ไม่มีอะไร ก็ ซ่อมบำรุงให้นะครับ มีอะไรก็ติดต่อที่ สามสี่ เรซซิ่งช็อป ได้ครับมีปัญหามีอะไรก็เอารถมาให้ดู นะครับเพื่อวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็แนวทางการซ่อมงบประมาณจะได้แจ้งให้ถูก ครับขอบคุณครับ